พุทธศาสนิกชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดเข้าวัดทำบุญเนื่องในวันวิสาขบูชาค่ะ
ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้แต่ละวัด และแต่ละแห่งต้องมีการจัดระเบียบเว้นระยะห่างทางสังคม ทำให้พุทธศาสนิกชนต้องลดจำนวนผู้คนที่เดินทางมาเข้าวัดทำบุญเนื่องในวันวิสาขบูชา ที่วัดสักทองวนาราม วัดมณีไพรสน วัดดอนชัย และวัดอรัญญเขต เขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด พุทธศาสนิกชนต่างเดินทางเข้าวัดฟังธรรม ทำบุญตักบาตร เนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวันพุธที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลทางพระพุทธศาสนาสำหรับชาวพุทธทุกนิกายทั่วโลก ทั้งเป็นวันหยุดราชการในหลายประเทศ และเป็นวันสำคัญในระดับนานาชาติ ตามข้อมติของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ เพราะเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุสำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาสามเหตุการณ์ด้วยกันคือ เป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธโคดม โดยทั้งสามเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นณ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกหรือวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะ ต่างปีกัน ชาวพุทธจึงถือว่าเป็นวันที่รวมเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ยิ่ง และเรียกการบูชาในวันนี้ว่าวิสาขบูชาย่อมาจากวิสาขปูรณมีบูชาแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะอันเป็นเดือนที่สองตามปฏิทินของอินเดีย ซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือนหกตามปฏิทินจันทรคติของไทย และมักตรงกับ เดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายนตามปฏิทินจันทรคติของไทย โดยในประเทศไทยถ้าปีใดมีเดือนแปดสองหน ก็เลื่อนไปทำในวันเพ็ญเดือนเจ็ด แต่ประเทศอื่นที่นับถือพระพุทธศาสนาเถรวาทและไม่ได้ถือคติตามปฏิทินจันทรคติไทย จะจัดพิธีวิสาขบูชาในวันเพ็ญเดือนหก แม้ในปีนั้นจะมีเดือนแปดสองหนตามปฏิทินจันทรคติไทยก็ตาม ส่วนในกลุ่มชาวพุทธมหายาน บางนิกายก็นับถือว่าเหตุการณ์ทั้งสามนั้นเกิดในวันต่างกันไป จะมีการจัดพิธีวิสาขบูชาต่างวันกัน ตามความเชื่อในนิกายของตน ซึ่งไม่ตรงกับวันวิสาขบูชาตามปฏิทินของชาวพุทธเถรวาท